3 รูปแบบลายเซ็นที่ทำให้โชคชะตาชีวิตของคุณนั้นแย่ลง กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับซินแสซีในรายการศัลยกรรมดวงรายการที่จะวิเคราะห์โชคชะตาของคุณและรวมไปถึงครับให้ข้อแนะนำที่ทำให้โชคชะตาชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ หลังจากที่ผมได้บอกกล่าวไปแล้วนะครับว่าเราจะมาพูดถึงเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวทางด้านลายเซ็นนั่นเองและเราจะพูดถึงทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับในส่วนของรูปแบบแรก รูปแบบแรกนั้นผมขอพูดถึงเกี่ยวข้องกับลักษณะการเซ็นทำร้ายตัวเองซึ่งเป็นตัวอักษรแรกนะครับอักษรแรกนั้นที่มีขีดตวัดทำร้ายตัวเองผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นก็มีดอชฎาตอปันตัก สอสลาสอเสือลอจุลาสอฤาษีฮอนกฮูกอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยผมขอเอามาใช้แค่2ตัวเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็มักจะใช้สอเสือและสอสลาในการนำหน้าชื่อของเรานั่นเองครับ เรามาเริ่มกันเลยครับกับในส่วนของตัวอย่างที่ผมจะทำให้ดูดังต่อไปนี้ครับสำหรับในส่วนของตัวอย่างแรกนั้นแน่นอนครับว่าผมจะขอพูดในส่วนของสอเสือนั่นเองสำหรับสอเสือโดยทั่วไปแล้วเรามักจะใช้ในลักษณะของการเซ็นที่ปรากฏว่าทำร้ายตัวเองนะครับ โดยมากเนี่ยเราจะเขียนลอลิงก่อนแล้วก็ตามตวัดเส้นหนึ่งนะครับขึ้นไปหรือบางคนก็ปรากฏว่าเขียนลอลิงขึ้นมาก่อนแล้วก็ตวัดหางขึ้นมาแล้วก็สวนขึ้นมาแบบนี้ซึ่งลักษณะเช่นนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นลักษณะที่ต้องห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามใช้ทั้งสองรูปแบบนี้เด็ดขาดวิธีการแก้ไขผมแนะนำให้ดังต่อไปนี้ครับนั่นก็คือเขียนลอลิงขึ้นมาก่อนแล้วก็ปรากฏว่าสวนขึ้นมาเส้นขึ้นมาเส้นขึ้นมาตรงๆ1เส้นหรือบางคนก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเขียนลอลิงขึ้นมาก่อนแล้วก็ตวัดหางขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ ลักษณะแบบนี้ถือได้ว่าเป็นลักษณะที่ถูกต้องคือไม่ตวัดหางทำร้ายตัวเอง การตวัดหางทำร้ายตัวเองนั้นทำให้โชคชะตาชีวิตของเรานั้นปรากฏว่ามีเรื่องตึงเครียดอยู่สม่ำเสมอมีเรื่องปวดหัวร้อนอกร้อนใจอยู่ตลอดเวลาและรวมไปถึงครับว่ามักจะโดนคนแทงข้างหลังสม่ำเสมอนั่นเองครับ เรามายกตัวอย่างอย่างเช่นว่า ชื่อว่าสมชัยนะครับวิธีการเซ็นก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเราเซ็นตัวในส่วนของตัวสอเสือแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวอักษรตัวข้างหลังตามมานะครับลักษณะเช่นนี้ก็ถือได้ว่า เป็นลักษณะลายเซ็นที่ถูกต้องนะครับผม อีกตัวอย่างหนึ่งละกันนะครับนั่นคือตัวของสอสารานั่นเองสอสาราเนี่ยโดยมากเราจะเขียนคอควายก่อนนะครับแล้วก็ตามขึ้นมาขีดขึ้นมาบนหางตัวหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นลักษณะการทำร้ายตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ วิธีการแก้ไขเนี่ยคือเราเขียนตัวคอควายขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ข้างๆตัวปลายคอควายนั้นตวัดหางขึ้นเลยแบบนี้ถือว่าเป็นลักษณะเซนที่ดีเส้นตวัดหางชี้ขึ้นจะทำให้โชคชะตาชีวิตของเราเองนั้นเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมุ่งมั่นไปสู่ข้างหน้านะครับยกตัวอย่างนี่คืออย่างเช่นคำว่าสิริพรนะครับแล้วก็ตวัดหางขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เซ็นตามเขียนตามข้างหลังตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะเช่นนี้เป็นการแก้ไขลายเซ็นที่ถูกต้องย่อมทำให้โชคชะตาชีวิตของเราดีขึ้นมาจริงๆผมเคยแนะนำวิธีการแก้ไขลายเซ็นบางท่านไปปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาการเจ็บป่วยนั้นลดลงและรวมไปถึงครับว่าโชคชะตาดีขึ้นตามมานะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างของ EP แรกในส่วนของ EP ต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไรรูปแบบไหนนั้นเราติดตามกันรับชมต่อไปได้เลยนะครับ
ร่วมจัดทำโดย สบู่สมุนไพร สบู่วิพาดา และ SPY COSMETIC รับผลิตสบู่และครีมบำรุงผิวทุกชนิด